ค่ะ JK พามาชมกับ Honda Civic FD นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ รถปี 06 นะคะ ทุกท่านทรงสวยๆ มาในราคาตัดสดนะคะ 125,000 บาทค่ะ เข้าไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป รถอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ ทรงสวยๆ ดอกยางหนาๆ ค่ะ สีสันพอได้นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องดีค่ะ ได้สภาพโดยรวมแล้วก็เดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ มีแอร์แบ็กคู่ระบบเบรก ABS นะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ไม่มีดัง แอร์เย็น พร้อมใช้ขับทางไกลได้ เอกสารครบค่ะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ภายในเบาะคนขับมีตำหนิริ้วรอยนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ 125,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อป ติดแก๊สมาด้วยค่ะทุกท่าน พร้อมความประหยัดเลยทีเดียวนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อไปยังเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ